นักวิชาการห่วงกฎหมายอุ้มบุญตามไม่ทันเทคโนโลยี แนะทุกภาคส่วนร่วมร่างกฎหมายให้ครอบคลุมทุกมิติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุชาดาทวีสิทธิ์ นายกสมาคมแพทย์วิถีศึกษา แนะไม่ควรห้ามการตั้งครรภ์เชิงพาณิชย์ หรือปิดกั้นคู่ชีวิตที่เป็นเพศเดียวกัน แต่ควรใช้มาตรการการคัดกรองความเหมาะสมในความสามารถการเป็นพ่อแม่ของเด็ก รับรองสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับการรับจ้างตั้งครรภ์ โดยเฉพาะหญิงที่รับจ้างตั้งครรภ์ควรได้รับการคุ้มครองตามสิทธิมนุษยชนอย่างเท่าเทียม ทั้งการรับทราบข้อมูลที่เป็นจริงของบุคคลว่าจ้าง และการตัดสินใจเรื่องการเจริญพันธุ์ ด้านรองศาสตราจารย์ดร.กิตยา อาชวนิกุล สถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลเห็นว่า ควรมีกฎหมายครอบคลุมการอุ้มบุญ และยึดสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์นึกถึงผู้หญิงเป็นหลัก นอกจากนี้ทุกหน่วยงานจะต้องมีความเท่าทันเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อเข้าใจในการออกและบังคับกฎหมายที่ครอบคลุมและเป็นธรรม